โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นเตะแก้คันสีน้ำเงินนะฮะ กับปลาช่อนอันนี้ก็ไซส์สวยเลยทีเดียวครับ กัดเข้าไปก็เต็มสองขอเลยนะครับ เกือบทะลุ ครับ เตะแก้คันสีน้ำเงินครับผมโอเคครับ